สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาเปลี่ยน เปลี่ยนยอดมะม่วงนะครับ ที่ คันบองผมเองนะครับ เป็นมะม่วงของผมเอง ผมจะเอามะม่วง นี่เชฟด้ามาใส่นะ มะม่วงเชฟด้า มันเป็นพันธุ์ใหม่นะ วิธีการปลูกมะม่วงนะที่มันประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากนะครับ ก็คือวิธีนี้นะครับ เอาต้นตอมะม่วงอะไรมาปลูกก็ได้นะครับ ปลูกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ประมาณสักปีหนึ่งนะครับ หรือปีครึ่งสองปีแล้วก็แล้วแต่นะครับ แล้วเราก็เอายอดมาเปลี่ยนเอานะครับ นี่นะครับ วิธีการก็คือตัดเสียบเลยนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงเพาะเมล็ดนะครับ เป็นมะม่วงไข่พระอาทิตย์นะครับ ผมปลูกด้วยเมล็ดนะครับเพาะมาแล้วก็ นำมาลงไว้นะครับ แล้วก็ ผมไม่ได้ใช้พาราฟิล์มครับใช้แลบนะครับ แลบอาหาร เชฟด้า เป็นมะม่วงพันธุ์ใหม่ ก็ติดป้ายชื่อ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พัน ด้วยแลบนะครับ ไม่ต้องใช้ถุงครอบนะครับ วิธีนี้ครับ เสียบแล้วก็ปล่อยไว้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ผมใช้มีดคัตเตอร์ ลองดูนะครับ วิธีนี้มันประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากนะครับ เราก็เสียบลงไปเลย นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วก็พัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับ นี่ก็ประมาณสิบวันนะครับ สิบวันถึงสิบห้าวันก็จะเริ่มแตกนะครับ แค่นี้ครับ ลองทำดูนะครับ